มันลำสวีมันเนี่ยพยากันใจฟังพอดีละผู้เฒ่า
อาลัมไม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องป้องปาย
ลาป่าห้องแหงร่างก่อนแกละขั้นป่าห้องเล่นพุ่นเล่นพี่มานะใจกินหัวสู้ ละยามสิเขา
ลำลาละพี่น้อง
แม่ลาบันนอนโอ้ยยามสิเขา เอ ฮะ
ลาลามึงลำ มานะ มานะคนละมวน
ไอ้ซิไม่ได้เกกติ๊บซะบอกว่า
เอาตีบออกมา
โอ้คือรอแถววะ
เราเราขโมยก่อนเดี๋ยวพูดมาขึ้นคอยได้ทิปเก้าบาทอ่ะ
ว้า เหลียตูนแท้ บ่ได้
ดอกบัวอะไร ห้องไปเก็บก่อนจะข้าวจะไปอาบน้ำ
แล้วก็สิไปอาบน้ำเนาะ
แม่อาบน้ำแล้วบ่
ไปค่ะพี่น้อง ได้เวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ตาบังอาบน้ำกัน
ไปอาบน้ำพี่น้องวัดมื้อนี้วัดก็มองเหรียญยุ่น ไกลกันพอสมควร
ผมติดธุระ
โอ้ดราม่าอีกแล้ว
ถ่ายคลิปมั้งนะ
ถ่ายคลิปเนี่ยบรรยากาศดีค่ะใครพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นเบิง
ต้องผมมาเลย
อันนี้สิหน้าสุดฉัน
เห็นเป็นเพื่อนว่าพอตัวจริงเขาเขาจะว่าเฮางาม
นี่คือไปยังรัดไปนี่ยังไก่
เอาคนไปทางไหนน่ะ
นี่ล่ะยังรัดไปนี่
ทรงผมคือฟูองค์รองสีมันได้บ่นี่
ได้อยู่ ไปพี่น้องพุนวัดพี่น้อง โอ้ยมีพี่น้องเห็นกำแพงวัดบ่ค่ะ นี่แหละชีวิตหมอลำ
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าวันที่
วันนี้วันที่ห้าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีนะคะ
วันที่ห้า สวัสดีปีใหม่
มือนี้ผ้านั่น พากันย่างไปอาบน้ำพี่น้อง
นี่อาจจะ วันนี้สางโมดิ
โอ้ยน่าสดจังหน่อยได้อพี่น้องเซตน้ำไหมนี่แหละน้ำมาล้ำเห็นตอนแต่งแล้วก็เห็นตอนหน้าสุดในดอกคุณพี่น้องสิน ก็ให้พี่น้องเห็นเบิดแต่ละเนาะเวลาพี่น้องมาหายังสิจำได้ว่าโอ้ย ก็ดีใจอยู่เด้พี่น้องจำได้เนาะ เอฟ ซี มานะมานะอยู่ไหนเพิ่นถามหาเด้ อันนี้นาสดพี่น้อง
มานา
ก็ไปย่างไปทางนี้ก็สิใกล้ก็บ่
ลาดอนยังจำคำสอนพ่อแม่เอิ้นสั่ง
อากาศดีครับ
ให้อ่านให้สู้ อย่าล้มความฝัน
โอ้ยมากระปุกอาบน้ำเพิ่นเนาะ
อดทนไว้
กระปุกคืออาบน้ำเพิ่นแบ๊วแบ๊วเด้คือเจ้าของคักซะ
คือผู้ใดเนาะ
เออ
คุณแม่แล้วอาบน้ำแต่มันคือแล้วคือบ่เอิ้นน้องมาไปน้ำเนี่ย
ใส่
แม่สุดเด่นนะ
คุณแม่
แต่ก่อนเขาเอิ้นอยู่
คุณแม่สาวญี่ปุ่น โอ้ยคุณแม่เราเป็นมิทิฟฟานี่เก่าหรือป้าตะกี้เราสวยแฮง
สวยตัวน้อง
อันเห็นแล้วโพสภาพลงบักงามเลยทำไมเราเป็นสาวน่ะแล้วผู้บักงามหนึ่ง
สมัยแล้วก็งามอยู่
สมัยเราเฒ่าแล้ว <laughs> สวยเป็นนี่ลำเน่
หาซีสวยปานนี้กับปานนี่ละแม่เออ
ป้าตะกี้เราสวยบักคาฉันจะเงิด
ป้าเจ้าหาซีเจ้ากับปานนี่ละจี เจ้าหาเจ้า
สี่สิบกว่าสี่สิบหรือห้าสิบแม่เอาดีๆ เอาห้องน้ำมีแค่นี้หรอ มีตรงอื่นไหมอ่ะโอ้พูนพูนพูน
ตรงไหน
พูน
ตรงมือจับตรงนี้เหรอ
แมน
ไม่ให้อาบเป็นงานก็ให้อาบว่าไทยเธอที่เอียงนะครู
เปลี่ยนแล้ว
มีเวลานอนแล้วเมื่อย
มันมีไงมันมีไง
ยอมแลกกับเวลานอนดีกว่า
นั่งเฮียงขวดเหล้าวันเจ้าบอกลา
จับจองหาพื้นที่ค่ะ
อาจจะซิงเกิลเพลงให้ฟังเนี่ย
นี่
เพลงอะไรนะ
ไอสิตายเลย
ฮะ
ไอสิตายเลย
ไอ้กูตาย
แหดคอไปละ
เออ
ฝุ่นมันหลาย
เคยแหดคอยหลีบ่คือฉันรู้สึกว่าคอฉันแห้งแม่นบ่
ไอขั้น
เออ
ไอแข่งกันอยู่กับไอวัดเมื่อคืน
ไออีดีมัน
<coughs> มันเป็นฝุ่น
คือเป็นเขียวๆวะ
แม่น
อีลีเดอร์
ฉันก็ว่าฉันก็แหดคอแท้บ่คืนนี้ฉันก็ว่าอยู่
แหดแหดข้อแห้งฝุ่นมันเผาข้อเขาปะ
เห็นบอแว่นตามันเปลี่ยนสีเห็นบอ
สวยได้ล่ะนี่บ่แว่นตาเพิ่นซื้อมาให้ใหม่นะ
ไม่อันนี้ไปตัดเอง
อันนี้ตัดเองอันนี้แว่นแว่นสายตาเหรอ
แต่ว่าเมื่อไทยไทยหนาเป็นหนาก็เดียว
แว่นสายตาเหรอ
ใส่ตา
มันสอบมันก็เริ่มเขียวตัวลูก
คือไปลำเนิงเงาะมาก
เห็นอันนั้นบ่อันอันอิหยังก่อน นางหัวใหญ่ๆนั่นแหม
ผู้ใดคือนักหวยยังไง อันมีอยู่บ่นักหวยยังไงผู้ใดคือนักหวยยังไง
นางหัวใหญ่ๆเซๆนั่นแหม
โอ้เออเออ
อันนางไหลอันแก้มสีดำนั่นแหม
เออเออเออไฮไลท์นา
เออแล้วไล่นานะ
อย่าละไฮไลท์นั่นหน้ากับวงสาวน้อยเด็ดขาดค่ะ
แต่สีดำเนาะเขาว่า
ตายค่ะ
คนไหน
ว้าขนาดว่าสีแดงมันก็ยังอัน
เป็นยัง
ไฟมัน มันมันมันปู
ไม่นะบอก
ไฟห้องนี้แจ้งหน่อยๆเป็นเห็นอยู่
จะเคยเห็นอันอันนั้นบ่อันในโกยทะโยมนั่นแม่น
มันบ่สวย เออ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 เห็นอยู่
นั่นล่ะ คือแม่ง มันหันขึ้นไปอย่างก่อนแล้วว้าวสั่น
โอ้ยลอยเบาค่ะ
อีหลี
ไฟเฮามันบ่นวลมันบ่แกง
มันบ่นวล
มันบ่นวล
มองเอียงอันอันเขียวกับเขียวอันฟ้ากับฟ้า
<coughs> เอ้ามองเขียวเนี้ยก็ไปไหนอีนั่นเขียวปื้อๆอยู่เออฉันว่า
เป็นอย่างเขาจะคอยกับผมก็อยากไฟเขียวกันเป็นอย่างคือเปิดไฟเขียวผมก็บ่เข้าใจ
ไฟมันสลวน
ไฟมันสลวนไฟมัน
บอการเปิดไฟอัน
ไฟมันสีหาย
แม่ไฟมันพังไฟมันสลวน
ไฟมันพังละ
อืม
นี่
ลังเทือมันกับกระพริบ
เขาจะเปิดไฟขาวนวลเลย
เออ
ลังเทือมันก็เป็นสีแดงสีเขียวสีฟ้า
มันจะ แต่งหน้าจากคนไม่สวยก็สวยเลยนะ
ฉันจะหลบเลยไฟเหลี
ใช่ไหม
เขาต้องเอาไฟแนวนั้นเวลาพวกเวลา
ยงน่ะ
มันแตกมือนั่นล่ะมือมันสอดนั่น
ล่ำ
เสียหายบักหลายเลย
ไฟสลวน
เขียวบ่ได้เพราะ
เวลาลำนะฉันจะบอกเลยนะต้องไฟขาวนวล
ไฟสลวน
คนแต่งหน้าปุ๊บมันสีเข้มแบบน้ำตาลดำอะจะหวานเลย
เขาเจ้าบอกเขาเจ้าก็เปิดอยู
เหมือนเหมือนที่นางงามเห็นไหมเขาจะมีไฟที่
่
follow สองนางงามเห็นไหมที่เขาประกวดเวลากับประกวดเขาจะเอามีมีลูกอันอันอันนี้ก่อนที่ว่าเอา
อืม
follow ใส่
อาเจหญิงว่างบ้าน่ะ
ม่วนบ่แม่ไปไปอยู่แบบไหนเพิ่นมันเขาจะเอิ้นว่าหยังเกาะไปอยู่
มีกี่ห้องตรงนั้นน่ะ
นางโชว์ นางโชว์มันหยังเกาะ
มีกี่ห้อง
นี่หยังเกาะ
ทิฟฟานี่
นางโชว์นะ
ซิมโฟนีเหรอ
มันก็สี่ห้องบ่วันนี้สามห้อง
บอกไปเลยว่าฉันขอไปเป็นนางโชว์อีกรอบ
ทำไมสนุกเหรอ
มันมันบ่ลำบากเนาะ
อืม
อันนี้หมอลำมันก็เหมือนว่า มันคือยังเสียอย่างเดียวมันหมองรับนอน
อืม
กับที่พักกับแม่เขาก็ไปเรียนน้ำตาลบ้านมันก็ต้องนั่งสิละ
แม่
คันอยู่นำหมอลำได้ก็คือสำบายไปอยู่ไสก็อยู่สำบาย
โอ้หน่อยมันก็เป็นที่นะมันก็เป็นได้เหลือเรื่องที
เสียดายอย่างเดียวคือที่นอนที่หลับนี่แหละ
ให้รับที่นอน
แต่ว่าหมอลำมันก็ม่วน
ห้องกระดาษเปียกใช่ไหม
มันเป็นงานอิสระนี่เป็นงานหมอลำนะ
เปียกหน่อยสินะ เพราะมันซื้อมาใหม่ห่อบักงานเลย
คือยังไปเที่ยวเนี่ยคิดซะว่าไปเที่ยวงานหมอลำ
แบบ
จริงๆแล้วแม่
กระดาษเปียกเข้าไปอะไร
มึงมือว่านนี่
กระดาษเปียกไปใส่บะเหนียว
พายุกิไปอันโรงพยาบาลเนาะ
ไผเป็นหยัง
นั่งบ่สำบาย
เป็นโรงพยาบาลใส่
ไผ่ไผ่
ยุกิ
กำลังเป็นหนังเห็นอยู่
นั่งปวดหัวตึบๆนั่งวางสิ
ก็จะว่าสิไปฟังพุ่นละ
พี่ย้อนให้ลูกพี่ย้อน
โอ้ยยังจะกาอาบยังไง
อ่ะฟ้าฟ้าคือสวยแท้เนาะฟ้าแบบไล่สีหายไล่ทนสีแบบงามๆคือ
อีหยังล่ะ
กองพระราชทาน
เออ
เนื้อย่างเอียงเบิ่งดูเปิดเบิ่งดู
เอามาจะใส่
เฮ็ดดีแท้เบ้วให้เนื้อย่างด้วย
อือไปเฮ็ดดีเลยเอามาจะใส่นี่
สุกี้ สุกี้แบบเบ้ว
ไปรักของพระทั้งใดมาอีกว่าคือบ่ได้สวดได้หยังไป
โอ้ย อันแม่ออกแล้วมาจังหันแล้วลืมมือหลบอยู่หันก็เลยบอกฝากมามา
ไม่ออกว่าแต่งงานลืมลมบอก
ก็เลย
ก็เลยมาฝากกัน
ก็เลยมาฝากก็เลยมาตั้งไว้นี่
สื่อซักกะตา
คือน้องมานาก็สิไปแล้วล่ะนี่คือรถตู้ล่ะ
ประตูใส่
สุภาพ
รถตู้อาพาร์ตนี่ เพราะว่าเสียหน้าออกไปเลยคนละคนดี
<laughs> ไปพี่น้องค่ะขอตัวไปอาบน้ำก่อนค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณที่ชมจนถึงวินาทีสุดท้ายค่ะ
เก็บบอกได้แปดนาที
ฮอดแล้ว
จะจะไปอาบใส่น่ะ
พูดเลยสิไปอาบพูดแล้วมันจะหน่อยคุณ
มองไหนมองไหน
นั่นดีเออ
อาบน้ำก็
ให้กันนั่งถ่าแต่เนาะอันนี้เขาอาบด่วนหรอบ่แม่แอน
มองอันนี้
กำลัง
เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ